ละครสั้นเรื่อง อยากเลี้ยงแมว ไปรับชมกันเลย แม่นะ วันนี้ แม่แต่งตัวจะออกไปซื้อกับข้าวนะ เด็กๆอยู่บ้านกันด้วยนะ เดี๋ยวแม่ออกไปซื้อกับข้าวก่อน เอารถอะไรไปดีนะ เอารถนี้ไปดีกว่า คนรวยอย่างเราก็ต้องขับรถจักรยาน <laughs> กิ้ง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  อุ้ยกลัวโดนรถชนมากเลยอะแกร ตัวแม่จะแคร์เพื่อเลยอะ ฉันจอดไว้ตรงนี้ก่อน แล้วเดี๋ยวฉันจะซื้อของในเซเว่นกิน กับลูก ขอเป็นข้าวกล่องหนึ่งถาดค่ะ เอ้ยสองถาดค่ะ เวฟไปค่ะ เวฟค่ะ พี่ อะไรเหรอ หนูอยากไปเล่นเกมหนึ่งอะที่มันเป็นเกมแมวอะ ว่ามันแมวมันน่ารักน่ารัก ไหนฉันขอดูหน่อยได้ไหม ได้สิ เดี๋ยวพี่นั่งตรงเตียงหรือว่ายืนดูหลังหนูก็ได้ เนี่ยเดี๋ยวหนูเปิดเกมนี้ให้ดูปุ๊บ เนี่ยเกมเนี้ยโอ้น่ารัก เนี่ยหนูจะเล่นให้ดูเมียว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  เนี่ยพี่มันเป็นแบบเหมือนเราลากตัวน้องแมวอะเก็บโดนัทล่ะ แล้วก็กินแล้วมันจะมีเสียงอะเมียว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 อย่างเงี้ยน่ารักอยากเลี้ยงอ่ะ ฉันก็อยากเลี้ยงเหมือนกันนั่นแหละ แต่แม่เราจะให้เลี้ยงหรือเปล่าล่ะมันติดแค่เนี้ย หนูก็ไม่รู้อ่ะ ทำยังไงให้แม่ภูมิใจก็ได้ แม่อาจจะซื้อของขวัญให้เราก็ได้ เออคิดอย่างนั้นก็ดี เดี๋ยวเอาอย่างนี้ไหม เดี๋ยวเราจะช่วยแม่ทำงานบ้านแม่อาจจะซื้อน้องแมวสุดน่ารักให้เราก็ได้ เดี๋ยวพี่ไปโถเพลินนะเดี๋ยวหนูจะซักผ้า เฮ้ย บ้านมีเครื่องซักผ้าอ่ะ พี่ก็ล้างจานไปสิ เอ้ยหนูล้างจานดีกว่ามันมีเครื่องล้างจาน อ่ะพี่ไปซักผ้าก็ได้ปะถูพื้นค่อยช่วยกัน ล้างจานดีกว่า ได้แล้วค่ะ ขอซาลาเปา2ที่ค่ะ ไส้อะไรดีคะ ไส้ครีมกับไส้ถั่วแดงค่ะ โอเครอสักครู่นะคะ ท่านไปเข้าห้องน้ำก่อนได้เลยค่ะ ค่ะ โห เข้าห้องน้ำก่อน ปุ๊บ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 ไปปิ๊บปุ๊บปุ๊บปุ๊บปฏิทินปฏิทิน ล้างมือหน่อย โห ฉันไม่เห็นหน้าตัวเองอ่ะ กระจกขุ่นมากเลยเนี่ย ไม่ขัดบ้างเนี่ย มาแล้วค่ะ ได้ยังคะ ได้แล้วค่ะ ขอกาแฟที่หนึ่งด้วยค่ะ ดิฉันง่วง ได้เลยค่ะ เอากาถุงกาแฟสีอะไรดีคะ มีหลายรส
อเมริกาโน่
มีหลายรสเลยค่ะ มีรสเขียว รสส้ม รสเหลือง รสขาว รสอเมริกาโน่ รสถั่วแดง รสถั่วแดง รสนม รสนม โห มีหลายอย่างเลยค่ะ ดิฉันขอเป็นอเมริกาโน่แล้วกันนะคะ ได้เลยค่ะ จัดให้ ขอบคุณมากเลยค่ะ เสร็จแล้วไปดูพี่ดีกว่า พี่เดี๋ยวนัดกันที่ฐานบ้านนะ ถ้าพี่เสร็จแล้วอ่ะ จ้า พี่เสร็จแล้วเนี่ย อ๋อได้ยินเสียงเดินแล้ว พี่อยู่ไหนเนี่ย อยู่ในห้องแน่เลย ฉันมาแล้ว <sighs> รอแม่กลับมาแค่นั้น เราก็จะได้เลี้ยงแมวแล้วหรือเปล่านะ <laughs> โอกาสเชิญใหม่นะคะ อุ้ยผีเสื้อ เกือบเดินกัดไปแล้วเรา <sighs> ใกล้จะเกือบโดนกัดแล้วว่ะ ผีเสื้ออะไรมาตอนบ่าย 3:30เนี่ย ดูรถก่อน รถไม่มา โอเค แม่กลับมาแล้วจ้ะลูกๆ เป็นไงบ้างจ๊ะ นี่เขาสั่งหน้าต่างหน่อย เอ้ยผมเห็นแน่แล้ว มาแล้วจ้ะเด็กๆ โอ้ทำไมบ้านสะอาดอย่างนี้อ่ะ โห โล่งมากเลยอ่ะลูก ไม่มีฝุ่นอะไรเกาะเลยอ่ะ แม่ จะให้รางวัลลูก ลูกอยากได้อะไรจ๊ะ เย้ ไม่เกิน20 บาทนะ แม่ล้อเล่น อ่ะคิดออกละ เดี๋ยวแม่จะพาเด็กๆไปคาเฟ่แมวนะจ๊ะ เพราะว่าแถวบ้านเนี่ยเปิดอยู่ เย้ โอเค เดี๋ยวแม่ขอเก็บของไว้ในตู้เย็นแป๊บหนึ่งแล้วเดี๋ยวแม่จะหยิบกุญแจรถและพาไปเลยนะจ๊ะ เรียบร้อย มาจ้ะเด็กๆ มา เดี๋ยวแม่ขอหยิบกุญแจก่อนนะ โอเค ไปกันเถอะ ไป นี่ก็ประมาณเย็นแล้วนี่ 4 โมงละ มาเร็ว เปิดแอร์เย็นๆในรถ ขึ้นมา ลาดคาด belt ด้วยนะจ๊ะ บึนบึนบึน ใกล้ถึงแล้วจ้า บึนบึน โอ้แม่มาผิดฝั่ง จริงๆมันถูกแล้ว นี่ ร้านชมพูนี้จ้ะ เป็นร้านคาเฟ่แมว โห แมวอย่างน่ารักเลยอะแม่ ใช่ไหมล่ะ น่ารักตะมุตะมิสุดๆ นี่อย่างนี้หนูก็อยากเลี้ยงแมวเลยอะดิ โห มีแมวลายด้วย นี่จะเด็กๆดูนี่สิจ๊ะ โมเดล มีน้องแมวลาย มีแมวม่วง แมวชมพูตาชมพู แมวสีเทาและแมวสีขาวตาฟ้า เดี๋ยวเข้าไปสอบถามข้างในก่อน สวัสดีค่ะเชิญค่ะ ก็คือคาเฟ่แมวน้องจะกินอะไรบ้างคะเนี่ย น้องเหรอคะ น้องสามารถกินเปียกได้ค่ะ แล้วก็กินอาหารเม็ดนะคะ สิ่งที่น้องชอบก็มีน้องตัวม่วงก่อนเลยนะคะ น้องตัวม่วงนะ ชอบกินมันม่วงแล้วก็เม็ดอาหารเม็ดแล้วก็เปียกเลยค่ะ และแมวดำนะคะ แมวดำลายอะค่ะ น้องชอบกินถั่วงาค่ะ แล้วก็ชอบกินอาหารเม็ดและเปียกค่ะ และน้องแมวชมพูสุดแสนน่ารัก น้องชอบกินไอศกรีมแล้วก็ชมพู่ค่ะ แล้วก็อาหารเม็ดแล้วก็เปียกนะคะ และแมวเทาค่ะ น้องชอบกินปูนค่ะ <laughs> อยากเล่น น้องชอบกินอะไรนะ ที่มันเรียกว่า ชาโคอะค่ะ แล้วก็อาหารเม็ดแล้วก็เปียก แล้วน้องสีขาวสุดน่ารักตรงนั้นเป็นน้องชอบกินตามเพื่อนๆเลยค่ะ น้องชอบกินอะไรกินหมดเลยค่ะ ชอบทุกอย่าง ถ้าท่านสนใจนะคะ ก็สามารถซื้อของน้องได้นะ โห หนูอยากเลี้ยงแมวอะค่ะ ถ้างั้นเด็กๆ เนื่องจากทำความสะอาดบ้านได้ดี เอาจะชนกระจกให้เขากระจกแตกหรือไงเจ้าแม็ก และ แมวน่ารักทั้ง5ตัวเลยอะเด็กอยากได้แมวตัวไหนมากที่สุด แม่ก่อนเลยนะฟังผลโหวตกัน แม่อยากได้แมวสีขาวขนฟูๆตัว ด้อยๆน่ารักน่ารักอะจ้ะ ส่วนหนูล่ะคะหนูอยากได้แมวชมพู อ๋อแมวชมพูตัวนั้นก็น่ารัก ผมก็อยากได้แมวชมพูเหมือนกัน อุ้มน่ารักน่ารัก งั้นเอาแมวชมพูนะ มันก็น่ารักไปอีกแบบนึงอะแมวเนี้ย อุ๊ยน่ารักอ่ะดูสิ น้องอย่างน่ารักเลยตกลงเอาแมวนี้นะจ๊ะ ใช่ครับใช่ค่ะ เดี๋ยวไปถามเขาก่อนว่ากี่บาท เขาจะได้คำนวณราคาถูก แมวตัวนี้สีชมพูกี่บาทเหรอคะ แมวตัวนี้นะคะสีชมพูนะคะเป็นเอกลักษณ์ประจำร้านเราเลยค่ะตัวนี้นะคะน้องฉลาดมากๆแต่น้องข้อเสียน้องมีนะคะน้องชอบคุยขยะกินค่ะ แต่ ตัวนี้ไม่แพงมากค่ะแค่ 658,300 บาทเลยค่ะ อ่ะพูดเล่นเลยค่ะตอนนี้ลดเหลือ 20,000 บาทค่ะ ลดประมาณ 50% เลยนะคะ โห เอาตัวนี้ละค่ะ ตัวนี้นะครับ ของแถมจะเป็นตะกร้าสีชมพูเป็นลูกบอลสีดำเหลืองนะคะอันนี้ใช่ไหมคะอันนี้ นี้ใช่ไหมคะใช่ค่ะ หยิบได้เลยนะคะไม่เป็นไรค่ะไม่เอาของแถมโอเคค่ะ เดี๋ยวเอาเงินสดแล้วกันนะคะ นี่ค่ะ โอเคค่ะนับเงินแป๊บนึง2 10,000 20,000ทอน 10,000 บาทค่ะ โอเคค่ะ เจ้าแม็กเกอร์แกหายไปไหนอีกแล้วอ๋อ แกช่าง ชอบรู้เนอะ แม่ขอเฮ้ยแม่ลืมกุญแจรถไปไหนอะ แม่ลืมอะอ๋อวางนี้ โอเคไปละ เกือบไปแล้วเชียว ถึง โอเค โห เอ้าลืมน้องแมว โห เสียดายเงินนะ ถ้าลืมเนี่ย เสียดายมากเลยเสียเรา รอน้องแมวก่อน รอน้องแมวขึ้นมาบนรถแป๊บหนึ่งเคขึ้นมาแล้ว ไป เดี๋ยวพาน้องกลับบ้านเลย อุ้ยเฮลิคอปเตอร์อะไรมาจอดอยู่ตรงนั้นนะ น้องน่ารักมาก นี่ก็5 โมงแล้วสิอ้า เกือบ เฮ้ยแล้วแม่ลืมเอา จักรยานกลับบ้าน <laughs> เดี๋ยวแม่ไปเอา โอ้ยแม่ครับ ผมอยากไปสนามเด็กเล่น สนามเด็กเล่นอะไรตอนนี้ เนี่ยพี่ตัวฟ้าๆเนี่ยมาทำความสะอาดแล้วเนี่ยดูสิเดี๋ยวแม่เดี๋ยวเข้าไปให้ดู เนี่ยเขามาทำความสะอาดแล้วนะ แต่เขากำลังแสดงหนังอะไรก็ไม่รู้อยู่ ปะเดี๋ยวแม่จะ ไปจอดกลับบ้านแล้วก็จะพาเราไปเล่นกับแมว เปิดแอร์เย็นฉ่ำแล้วเดี๋ยวแม่ก็จะมาเอาจักรยานกลับบ้านโอเค แผนชีวิต ถึงละ ลงอุ้ยนน น่ารักจัง โอเคพาน้องแมวกลับบ้านก่อนนะ ถึงบ้านใหม่ของเราแล้วนะโมเดล อ้าวนี่ จริงๆบ้านเนี้ย เป็นบ้านของเราแหละแต่แม่ซื้อบ้านไว้แล้วบ้านใหม่ที่สว่างกว่าเดิม นี่หวัดดีคุณน้าก่อน หวัดดีครับหวัดดีค่ะ นี่โบ เป็นไงกันบ้างคะเพื่อนเพื่อนชอบกันไหมเอ่ยถ้าใครชอบคลิปนี้นะจ๊ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe และกดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ของเราด้วยนะคะขอบคุณค่ะบ๊ายบายนะ บ๊ายบายค่ะ